เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเอื้อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป
เทศบาลตำบลหนองเสือกำหนดการจัดงานมหกรรมตลาดนัดสุขภาพครั้งที่ 2
เรื่องลุ่มไกลนักหนา
เพื่อส่งเสริมสุขภาพคัดกรองโรคให้แก่ประชาชนเขตเทศบาลตำบลหนองเสือ
บ้านเทศ
กิจกรรมในงานประกอบด้วย 1. การตรวจคัดกรองโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง
นครวิ
2. การตรวจมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก การตรวจสารเคมีทางการเกษตร
คือบันได
3. การตรวจสุขภาพฟัน และการตรวจสุขภาพทั่วไป
นี่ประชา
4. นิทรรศการแพทย์แผนไทย นิทรรศการการป้องกันไข้เลือดออก นิทรรศการการจัดการขยะ
ตนเองได้
5. การออกร้านจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพของหน่วยงานต่างๆ
รวม
6. ชมการประกวดจัดทำอาหารเพื่อสุขภาพผู้ร่วมงานรับของที่ระลึกและลุ้นรางวัลมากมาย
นี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ
กำหนดการจัดงานวันพุธที่ 29 เดือนกรกฎาคม 2558 ณ หอประชุมอำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม โทร 02 549 1067
เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ